ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆคะวันนี้เป็นวันหยุดที่วันต้องมีกิจกรรมตอนเช้าคือต้องไปซักผ้า วันไม่มีเครื่องซักผ้าเป็นของตัวเองนะคะทุกคนวันใช้ห้องซักผ้าส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังนั่งรอเครื่องซักผ้า1ชั่วโมง วันก็เลยพามาดูทะเลสาบในเมืองโอเรแยงเขตวัมแลนที่วันอยู่ตอนเช้าๆตอนนี้8โมงครึ่งค่ะ พร้อมกับบรรยากาศสวยๆแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าเข้าเตาอบนะคะ เสร็จวันจะมีเวลารอผ้าประมาณชั่วโมงครึ่ง วันจะพาทุกคนไปป่าเห็ดในจุดแจ็คพอตที่เราเคยเก็บจุดเดียวเล็กๆ กับเวลา1ชั่วโมงครึ่ง ไปลุ้นไปชมด้วยกันนะคะ เรามาถึงป่าแล้วค่ะทุกคน วันมีเวลาแค่1ชั่วโมงครึ่งนะคะ รอเครื่องซักผ้า วันเลยจะพาทุกคนมาป่านี้ค่ะ เป็นป่าที่สวยมากแล้วก็มันจะมี เฮ้ย ดอกแรกของเราแหกหมาน มันจะมีจุดเห็ดมันปูนะคะที่ไม่ค่อยมีคนรู้ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ เป็นจุดที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่นี้เราก็เลยมาป่านี้กันค่ะทุกคน จุดเริ่มต้นของเรากับแสงแดดตอนเช้า สดชื่นมากเลยค่ะ จะบอกว่าได้หลายดอกอยู่เด้อ ก็ตั้งใจจะพาพี่ๆน้องๆมาแค่จุดนั้นจุดเดียวนะคะ จริงๆป่านี้ก็ใหญ่ค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาค่ะทุกคน ชีวิตวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำงานประจำค่ะ แล้วก็ช่วงวันหยุดใน1อาทิตย์เนี่ยจะมี1วันที่วันต้องซักผ้าค่ะทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันซักผ้า มีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งรอเครื่องซักผ้าทำเครื่องผ้าแห้งนะคะ เครื่องปั่นผ้าอบผ้าแห้ง วันก็มาป่าค่ะ มีเห็ดดำด้วยค่ะทุกคน สวยมากเลย บางปีก็เกิดเยอะมากนะคะ ป่านี้ บางปีก็เกิดน้อยค่ะ นี่ ไซส์กำลังสวย เห็ดดำทัดคันตาแรนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เรามาไม่ทันใครบางคนค่ะ เห็นจุดนี้ของวันไปแล้วนะคะ โห เดี๋ยววันจะวางคลิปไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ ทุกปีวันมาเก็บคือสวยมากทุกคน ตรงนี้คือที่เขาไม่รู้นะคะ ก็เลยเหลือมาถึงเราค่ะ มันจะเป็นเห็ดมันปูที่ดอกสวยมากค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ เหลือไม่กี่ดอก งั้นคงต้องพาพี่ๆน้องๆเดินหา คือต้องได้เห็ดแล้วเนาะวันนี้ นี่นะคะ เลยได้เท่านี้เอง เนี่ยค่ะ เขาจะดอกใหญ่แบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ดอกใหญ่สวยมาก อดเลยปีนี้ อดได้กรี๊ดเลยค่ะทุกคน เก็บเห็ดทัดคันตาแรนเห็ดดำไปพลางๆก่อนค่ะ ตรงนี้เขาไม่เห็นของเราค่ะ มันจะอยู่ใต้มอสนิดนึงนะคะ นี่มีไม่กี่ดอกค่ะ แต่ว่าสวยเด่นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยววันเก็บก่อนนะคะ นี่ 4 ดอกค่ะทุกคน จุดเล็กๆของเราไปก่อนค่ะ เสียงนกหัวขวานนะคะ ยังมองไม่เห็นตัว ตรงนี้รอเราอยู่จ้า เพิ่งเกิดด้วยนะคะ แล้วก็มีดอกที่แก่ไปแล้วด้วยค่ะ นี่ เกิด2รุ่น รุ่นแรกคือไม่รอดไปแล้วนะคะ ต้องตัดค่ะ อันนี้น่าจะได้ค่ะดอกนี้ ไม่ได้แล้วค่ะ อันไหนไม่ได้ก็เป็นเชื้อเห็ดปีหน้าไปค่ะ เห็ดมันปูสีน้ำตาลหรือทัดคันตาแรนหรือคนไทยเรียกเห็ดดำ เห็ดดำมีหลายชนิดมากเลยนะคะ อะไรดำๆหน่อยเรียกดำหมดนะคะ คนไทย แต่นี่คือเห็ดทัดคันตาแรนภาษาสวีเดนค่ะ เดี๋ยวเราเก็บบลูเบอรี่ตรงนี้ก่อนนะคะ ลูกใหญ่ ดกดำมากเลยค่ะ เอาไปเต็ม1ตักก็พอนะคะ เพราะว่าวันจะเอาไปไว้กินกับอาหารเช้าค่ะ เอาไปไว้กินกับโยเกิร์ตกับ คอนเฟลกนะคะ ในป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ผลพลอยได้คือเห็ดดำที่สวยมากค่ะ บางปีตรงนี้เกิดเยอะนะคะ ปีนี้เกิดน้อยเดียว ความชื้นมันไม่พอค่ะ เห็ดทัดคันตาแรนเนี่ย ชอบน้ำฝนมากๆนะคะ ต้องฝนเยอะๆ ดูตรงนี้ค่ะ ดกดำจนอดใจไม่อยู่อีกแล้วพี่ๆน้องๆ เดี๋ยววันพามาดูนะคะ วันเก็บได้ไป3ตักแล้วค่ะ ลูกใหญ่มาก สวยมากเลย ตักอีกรอบนึงนะคะ ลูกใหญ่มากพี่ๆน้องๆ ไซส์เดียวกันกับในห้างเลยค่ะ นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆจ้า เต็มตักแล้วค่ะ มาชมกัน ลูกใหญ่ๆเลยพี่ๆน้องๆ โอ้ย สุดยอด ฟินฟิน เก็บด้วยใส่ปากด้วยนะคะ มาชิมกันค่ะ ใส่ปากเลยจ้าอันนี้ และป่านี้ก็คือป่าทะเลสาบกลางป่า อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่มีบลูเบอร์รี่เยอะค่ะ คือวันนี้วันตั้งใจมาเก็บบลูเบอร์รี่เลยค่ะ ส่วนเห็ดมันปูตรงเนี้ยน้อยมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นป่าที่ใครๆก็เดินกันค่ะ เขาใช้เป็นสถานที่เดินออกกำลังกายกันนะคะ แต่มันก็จะมีเห็ดมันปูอยู่บ้างแหละ เนี่ยค่ะ เหมือนเห็ดปวกฝรั่งเลยค่ะ แต่วันมีความรู้ไม่มากพอนะคะ เลยยังไม่เก็บกินจ้า เห็ดมันปูริมหน้าผา โอ้ย เปิดไฟอัตโนมัติเลย อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ด้วยค่ะ ไม่ใช่เห็ดมันปูนะคะ เหมือนเจอเห็ดผึ้งหวาน ไปลุ้นกันค่ะว่ากินได้ไหม แค่จับขาดูก็พอแล้วนะคะทุกคน มีหลายๆคนบอกว่าไม่เก็บจะซูน เนี่ยไม่รอดแล้วค่ะ หนอนชอบค่ะ เห็ดผึ้งหวาน จุดที่เคยเกิดเยอะๆค่ะ เนี่ยเพิ่งเกิดค่ะทุกคน น้อยมาก ดอกเล็กมากค่ะ แล้วก็ สภาพแวดล้อม สภาพดินฟ้าอากาศไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าไหร่นะคะปีนี้ เนี่ยมาเจอเห็ดมันปูดอกใหญ่สวยมากเลยค่ะ อยู่บนมอส สวยงามจ้า โอ้โห ไซส์ดอกไม้ค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ดอกที่เล็ดลอดสายตามาได้เนี่ย สวยมากเลยค่ะ อยู่ใต้มอสนะคะ ตรงนี้เก็บทุกปีเลย พยายามจะไม่ให้ พยายามภาวนาให้คนอื่นไม่เห็นค่ะทุกคน โอ้ย หลายดอก หลายดอกอยู่เด้อ สวยมาก ดอกสุดท้าย ดอกใหญ่เป้งเลยค่ะ หมดแล้วเนาะ บางคลิปนะคะ พอวันเก็บแล้ว เอ้า ไปดูคลิปย้อนหลัง เห็นเหลือดอกที่อยู่ใต้มอสบางจุดที่เรามองไม่เห็นด้วย ตรงนี้เขาก็ไม่เห็นของเราค่ะ เราเองนะคะที่มาเก็บรอบแรกไปแล้วค่ะ นี่สวยเลยค่ะทุกคน ว้าว ไซส์กำลังแบบ โอ้ย ขาสวยมาก กลีบแตก กลีบกรอบมาก มาเก็บเห็ดมันปูเกิดใหม่กันค่ะ พี่ๆน้องๆ นี่ ตอนที่เรามารอบแรกมันไม่เกิด ตอนนี้เริ่มได้น้ำฝนนะคะ ไซส์นี้เก็บส่งออเดอร์ดอกเล็กได้เลยค่ะ ไซส์นี้ราคาแพงนะคะตอนนี้ กิโลละ250โครนค่ะ อันนี้เป็นหนังไก่นะคะ แต่หนังไก่อันนี้ก็อร่อยค่ะ ไปผัดกะเพรานะคะ ไซส์นี้ขาแน่นๆ สีออกจะซีดๆนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยจ้า ดีนะที่เราเห็นเห็ดกลุ่มแรกก่อนค่ะ นี่ เลยมองมาเรื่อยๆเลยเจอสวยๆค่ะ สามดอก ขาแน่นมาก ดูค่ะ สองดอกแต่ว่าเหมือนดอกแฝด เห็ดดอกออกใหม่แบบนี้นะคะ มันจะอร่อยกว่าเห็ดที่บานๆที่เป็นดอกไม้สวยๆ เพราะว่าถ้ามันยิ่งใหญ่มันจะยิ่งมีกลิ่นฉุนค่ะ ถ้าดอกเล็กๆก็คือจะมันๆกรอบๆอร่อยๆนะคะทุกคน เหมือนหนังเหมือนอกไก่ค่ะ มาเห็น โอ้ย สองสามดอก เรายังพอมีเวลาค่ะ วันก็เลยเดินขึ้นมาบนเขานะคะ มาเจอดอกสวยๆแบบนี้เลย อุ้ยมีดอกเล็กด้วย เล็กมากก็ไม่เอานะคะ อันนี้ต้องตัดค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นเลยทุกคน ที่เหลือเอาไว้เป็นเชื้อไปค่ะ เหมือนจะมองเห็นอีกหลายกลุ่มค่ะทุกคนจ๋า มันอยู่ใต้มอสค่ะ ต้องเดินดีๆ มองดีๆ เอา โอ้ยดอกเดียว โอ้ยหลายดอกอยู่ ขาติดกัน ทุกคนตรงนี้รอเรา โอ้ย สวยมาก เกิดทุกปีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ดอกกำลังแบบ โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยว ขอเก็บที่อยู่ใต้มอสก่อนค่ะ อยู่ใต้หินด้วย โอ้ย โอ้ย หักหักหัก โอ้ย เขารอเราสวยงามมาก ฟินมากเลยค่ะแบบนี้ ปีนี้วันมาดูรอบแรกแล้วนะคะ วันไม่เห็นเขาออกค่ะ อันนี้เป็นรอบสองนะคะ ขอเก็บรอบนอกก่อนค่ะ อุ๊ย หลายดอก สวยมากทุกคน อันนี้โดนน้ำนะคะ ก็ปล่อยเป็นเชื้อปีหน้าค่ะ หนึ่งดอกก็โตได้ อีกเป็น 10 ดอกเลยนะคะทุกคน โอ้ย สวยมาก ดู ขา พลาดจุดนั้นได้จุดนี้ก็ยังโอเคนะคะ ตรงนี้วันไม่ค่อยกล้าคาดหวังว่าเราจะได้ทุกปี เพราะว่ามันอยู่ตรงทางเดินเลยทุกคน คือมันมองเห็นง่ายมาก แต่ว่าพอได้ก็โอ้ยดีใจ รอบแรกวันมา แม้แต่ตัวเล็กๆก็ยังไม่เกิดค่ะ แสดงว่าเพิ่งเกิด โอ้ย สองดอกนี้ สวยมาก เนี่ย ไอ้สวยๆแบบนี้นะคะ ดอกใหญ่มันจะมีกลิ่นความเป็นเห็ดมันปูแรงค่ะทุกคน ถ้าดอกเล็กๆอ่ะ อร่อย ดอกใหญ่เนี่ย สำหรับวัน วันว่าไม่ค่อยอร่อยแล้วนะคะ ปกติราคาจะตกค่ะทุกคน พอมันใหญ่มันก็จะถูก แต่ปรากฏว่าปีนี้ โอ้โห แพง เพราะว่าฝนมันขาดช่วงไปค่ะ ทำให้เห็ดไม่เกิด ถูก ต้องตกต้อง <laughs> อะไร เรียกว่าอะไร ไม่เกิดตามฤดูกาล โอ้ย เกือบครึ่งตะกร้าเลยค่ะ 1 ชั่วโมงของเราฟินมาก เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะคะ ไปลุ้นต่อ ตรงนี้เกือบไม่ทันค่ะ แก่ไปซะเยอะมาก ตรงนี้เราก็มารอบแรกแล้วนะคะ เก็บดอกใหญ่ๆรอบนั้นไป แล้วก็ทิ้ง ไม่ได้เก็บตัวเล็กๆนะคะ ไม่ได้งัดมอสขึ้นมา ตอนนี้นะคะ มันก็สายเกินไปค่ะทุกคน บางดอกไปหมดแล้ว นี่ค่ะ ผลงานของเรา 1 ชั่วโมงนะคะ ได้มาครึ่งตะกร้า ก็ได้เห็ดประมาณ 2 กิโลค่ะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่ 2-3 ลิตรค่ะทุกคน ลูกใหญ่สวยมากค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู หญ้ามอสคลุมอยู
สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆน้องๆก็หวังว่าจะชื่นใจไปกับวันนะคะ กิจกรรมวันว่างๆของวันหลังจากนี้นะคะ พอไปเอาผ้าในเครื่องอบเสร็จแล้ววันก็ต้องมานั่งรีดผ้าทำความสะอาดบลูเบอรี่หมดอีก1วันค่ะ เตรียมทำข้าวกล่องสำหรับไปทำงานวันพรุ่งนี้ แล้วทำงานอีก3วันนะคะ ก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนทุกท่านค่ะ อย่าลืมมาชมคลิปสดๆพร้อมกันทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน